เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากาสิมานะครับผมในช่วงบ่ายๆเนาะนะครับอากาศร้อนนะครับเนาะนะครับผมเริ่มสิร้อนมาอีกแล้วนะครับเนาะหลังจากฝนตกมา 2-3 มื้อนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากาสิมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือวิ่งบนตัวเดียวเนาะนะครับผมวิ่งบนตัวเดียวสำหรับเลขตัวนี้นะครับเดินมาประมาณ10งวดนะครับเนาะ14งวดนะครับเนาะเดินมา14งวดนะครับเนาะในการประมวลผลนะครับเนาะนะครับผมเฮาก็ได้มาตำแหน่งไว้เพิ่นไปที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะในเลขสูตรนี้เนาะนะครับผมการเดินมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะใน6นะครับประมวลผลได้6กามาหลักหน่วยนะครับเนาะหน่วยบนนะครับเนาะแล้วก็ได้หานะครับเนาะมาหลัก10บนนะครับออก5 951นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมากันนะครับได้ไปที่ได้0นะครับมาหลักหน่วยนะครับ990เนาะงวดต่อมาได้0ไปหลักร้อยนะครับเนาะ097ได้หานะครับมาหลัก10ออก757นะครับได้4นะครับมาหา44มาหลัก10หลักหน่วยเนาะนะครับได้7มาหลัก10นะครับไปที่979นะครับเนาะแล้วก็ได้เลข0นะครับเนาะมาที่หลัก10นะครับ063นะครับเนาะแล้วก็ได้เลข9นะครับมาที่หลัก10นะ395นะครับได้เลข6นะครับเนาะมาที่หลักร้อยนะครับ0603นะครับเนาะแล้วก็ได้เลข6นะครับเนาะนะครับได้เลข6เนี่ยครับเนาะนะครับได้เลข6ก็ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ481นะครับเนาะเอาอย่างนี้626ได้1กับ481นะครับเนาะนะครับได้8นะครับเนาะได้8ก็จะเป็น588 958นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่นะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับได้เลข1นะครับเนาะเลข1นะครับก็บ่ขึ้นล้ำสิมาดอกมา2หลักเลยนะครับมาหลักร้อยนะครับแล้วก็มาหลัก10นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเข้าประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะสำหรับเนี่ยครับเนาะนี่ครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับการประมวลผลนะครับเนาะนะครับการประมวลผลนะครับตำแหน่งที่เฮามาใส่ประมวลผลเนาะนะครับผมเฮาไปสิมาเบิ่งอีกจักรอบนึงนะครับเนาะคือว่ามันสีผิดพลาดนะครับเนาะการผิดพลาดนะครับเฮาที่ใส่หลักร้อย3เทียนะครับเนาะหลักร้อย3ครั้งนะครับหลักร้อยก็คือเลข1นะครับ1 3ครั้งก็จะเป็น3ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ใส่หลักร้อยครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่1คือเลข1นะครับเลข1เนาะนะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่1หลัก10ครั้งที่1คือเลข0เลข0เนาะนะครับแล้วก็จะใช้หลักหน่วยครั้งที่2 3ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข3นะครับ3เทียก็สิเป็น9นะเป็น9เนาะนะครับเป็น9นะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่3 2เทียหลัก10ครั้งที่3คือเลข3 2เทียเป็น6เลข6นะครับบวก6คงที่นะครับบวก6คงที่นะครับในเลขสูตรนี้นะครับนอกจากเขาบวกกันนะครับจะได้เป็นตัวใดจะได้5หรือไม่นะครับเนาะนะครับ3บวก1ก็เป็น4 4บวก9เป็น3 3บวก6ก็เป็น9 9บวก6มันเป็น5นะครับ ได้5นะครับเพื่อนๆเนาะวิ่งบนตัวเดียวได้5นะครับตรงประเด็นอีกแล้วนะครับเนาะตรงประเด็นอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับได้5ตัวเดียวนะครับเนาะสำหรับวิ่งบนนะครับเนาะนะครับผมได้ไปที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเลข5นะครับเนาะเอานะครับเลี้ยวมาที่นี่นะครับเลขตัวที่เราจับให้เพื่อนๆไปนะครับ เลขที่เราจับให้เพื่อนๆไปก็คือนะครับเนาะ ตัว นี่นะครับเนาะนี่นะครับ ตัวที่เขาวงไปนี่ก็คือ นี่นะครับ15เนี่ย15นะครับ จากตัวใดมันสิไปบนจากตัวใดสิไปลักสิบลักร้อยลักหน่วยละนะครับ ไม่รู้ตัวใดจะไป110หน่วยนะครับเนาะนะครับไม่รู้จะไป110หน่วย นะครับก็จะเด่นมาที่5เลยนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราสิเขียนไว้นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิเฮามาสิมาเทียบเลขเด่นนะครับเนาะ ในเลขเด่นบนเดี๋ยวเราสิมาเทียบ เด่นนะครับนี่ครับเนาะเลขเด่นนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมาเทียบว่านะครับเนาะ มันมีเลขอยู่3อย่างนะครับมีเลขอยู่3อย่างเดี๋ยวได้เขียนไว้นี่นะครับเนาะอันนี้ก็คือวิ่งบนตัวเดียวเนาะนะครับวิ่งบนตัวเดียว นะครับ วิ่งบนตัวเดียวตัวนี้นะครับเนาะได้ไปที่นะครับวิ่งบนตัวเดียวเนาะ ได้ไปที่เลข5ตัวนี้เนาะนะครับได้ไปที่เลข5ตัวนี้ ได้ไปที่เลข5นะครับตัวนี้เนาะนะครับวิ่งบนตัวเดียวได้เลข5ได้เลข5นะครับ นะได้เลข5นะครับเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับเนาะ เด่นบน3สูตรนะครับเด่นบน3สูตรนะครับนี่คือเด่นบน3สูตรนะครับ เด่นบน3สูตรตัวนี้ได้ชนไปที่เลข6ตัวเดียวนะรอง3นะ เด่น6รอง3นะครับเนาะ นี่นะครับ มันจะชนกันไปที่เลข6ทั้ง3สูตรสูตรที่1สูตรที่2และสูตรที่3มันจะชนกันไปที่เลข6นะครับ เด่นบน3สูตรนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับ สูตร2ตัวสูตร2ตัวตัวนี้นะครับเนาะ เลขสูตรนี้นะครับ32งวดนะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้ นะครับเนาะก็คือสูตรนี้นะครับในสูตรที่1นะครับคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ มันจะมีเลข2ตัวนี่นะครับเนาะนะครับ แล้วมันก็จะมา10หน่วยซะเป็นส่วนมากนะครับเนาะส่วนหลายมันจะเข้า10กับหน่วยนะครับหลักร้อยก็โดนมาทีนึงนะครับก็จะเป็นเลข2ตัวนี้ วิ่งบน2ตัวคุ้มไหมคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับวิ่งบน2ตัวนะครับผมกำไรมาเนาะๆนะครับเนาะนี่นะครับวิ่งบน2ตัวเอา2ตัวนี้วิ่งบน2ตัวให้แน่ว่าสั่นวิ่งตัวไหน7กับ0นะครับ เลขออกมาตัวไหน417พะนะเขาจ่ายวะ จ่ายนะเขาจ่ายนะครับ เขาไม่ได้มาเก็บเงินเราเด้เขาจ่ายเขาเลยครับ ถ้าเขาเอาวิ่ง2ตัวเอาวิ่ง0กับ7 417จ่ายบ่จ่ายนะครับ เสียบ่เสียนะครับ เอางวดต่อมาวิ่ง2กับ5แน่ว่าสันเลขออก652ได้2ตัวเลยนะครับ ได้ทั้ง2ตัว งวดต่อมาก็วิ่ง7กับ0 7ออก8 7 3ได้นะครับ7กับ0นะครับวิ่ง2ตัวนี่นะครับก็จะ7กับ0มา2ตัวสินะครับเนาะ กลับมา2ตัวก็มีหลายงวดนะครับเนาะเลข2ตัวเนี่ยก็เดินมานะครับเนาะนะครับเดิน นะครับเดินนะครับเนาะ เดินยาว เดินยาวนะครับเนาะ นี่ครับ งวดล่าสุดได้6กับ9นะครับมา116งวดนี้ได้3กับ6ได้3กับ6นะครับ3กับ6นี่ครับ3กับ6ตัวนี้นะครับเนาะ3กับ6สูตรนี้3ตัว6 7 6 7 8 6 7 8เนาะ นะครับสำหรับ6 7 8นี่นะครับในสูตรนี้เนาะ ในสูตรนี้นะครับเนาะ21งวดสูตรที่2นะ21งวดคือตัวนี้ นะครับ3ตัวนะครับเอาไปเทียบนะครับเทียบชนเลยนะครับเนาะนะครับถ้าไปเทียบชนเมื่อกับนี่นะครับเนาะถ้าเทียบชนกันอันนี้890นะครับ530เนาะ530 530นะครับ890นะครับเนาะ530ก็ชน3นะครับ ชน3เนี่ยวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะวิ่งตัวเดียววิ่ง3ตัวเดียว นะครับ890 890เอา890 530ชน0นะลืมนะครับ890 530ชน0เนาะ อันนี้สูตรนี้นะครับเนาะนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็จะเดินมาแบบนี้นะครับเดินมาแบบนี้ นะครับสถิติเขาเขียนไว้ใส่บทนะครับเราเขียนสถิติไว้ใส่กับบรูนะครับนะครับสถิติการเทียบชนของเขานะครับเนาะนะครับ สถิติการเทียบชนไม่รู้เราเอาไปเขียนไปไหนเดี๋ยวเขาหาก่อนนะครับเนาะ นะครับในงวดนี้นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาได้5 6 7 6กมางวดนี้ได้6 7 8 6 7 8คือตัวนี้6 7 8คือตัวนี้นะครับเนาะแล้ววันที่นี่สำหรับสูตรที่3นี่นะครับ สูตรที่3สูตรนี้นะครับ มันเป็นเลข5ตัวนะครับเป็นเลข5ตัว อันนี้เดินมา25งวดนะครับ อันนี้25งวดครับ มันเป็นเลข5ตัวนี่นะครับเทียบชนอย่างเดียวนะครับ กลับมากระจัดกระจายเลยนะครับเนาะมากระจัดกระจายไม่รู้อันใดเป็นอันไหนนะครับหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับเนาะ ในสูตรนี้หมุนอุ้ยปุ้ย5 6 1 2 3ครับ5 6 1 2 3คือตัวนี้ชน6นะครับชน6นะครับเนาะถ้าชน6นะครับเนาะตัวนี้ก็คือเด่นชน6นะครับ ตัวนี้ก็คือชนแล้วมา6นะครับ นี่ครับเนาะ วิ่งบนตัวเดียว5ชนแล้วมา6แล้วยังอีกอันหนึ่ง อันนี้มีแต่กันกันทั้งนั้นนะครับมีแต่กันกันทั้งนั้นเนี่ย มีแต่บักเสด็จญาติทั้งนั้นเลยนะครับเนาะมันไม่ขี่หมูขี่หมาเนี่ย ขี่คนข้างนี้นี่นะครับเนาะ นะครับผมมันไม่ขี่หมูขี่หมาอีกอันหนึงก็คือนะครับเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อนๆนะครับ คนผู้มาใหม่นะครับเพื่อนก็สิบ่ฮู้จักกิตติศัพท์ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็คือเลข3ปีนะครับ สูตรที่1เนี่ย3ปีนะครับ เดินมาแล้ว3ปีนะครับคือ36งวดนะตัวนี้คือ3ปี เอ้ยบ่แม่น3ปีมันต้อง10 24 24 48 6 62นะครับ24คูณ3นะครับ72งวดนะ3ปี72งวดนะครับ ตัวนี้สูตรที่1เนี่ยครับเนาะ สูตรที่1นี้72งวด นะครับ72งวดสูตรที่1นะเฉพาะแต่สูตรที่1สูตรนี้20สูตรนี้2ปีสูตรนี้2ปีนะครับนะสูตรนี้1ปี3 2 1นะครับเนาะนะครับแล้วตัวนี้นะครับเนาะ นะครับตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับก็คือสูตรนี้ ถ้า2สูตรนี้มันชนเนี่ยก็คือจับเลยนะครับ มันจะมาสวัสดอันนี้นะครับ แต่เลขตัวนี้นะครับมันจะไปชนเลขเด่นซะส่วนมากนะครับถึง 90% นะครับ4 5 6 7 8 9 10 งวดนี่นะครับเนาะก็จะไปบนทั้งหมดเลยนะครับมีนานๆนะครับ10ประมาณ10งวด ที่มา ล่างเทียหนึ่ง ประมาณ10งวดจะมาล่าง1ครั้งนะครับตัวนี้เนาะอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับเนาะมันไปชนเลขล่าง นะครับแต่ว่ามันก็มาชนเลขเด่นคือกันนะครับเอาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ชนเลขก็ชนบนคือกันนะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น7นะครับเนาะนะครับก็จะเป็น5นะครับเนาะ นะครับแล้วก็6แล้วก็7นะครับเนาะ นี่นะครับเลข3อย่างนี้นะครับเลข3อย่างนี้เนาะ นะครับแล้วทีนี้มันก็จะมาชนตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ ตัวที่ชนมานี่ก็คือมาชนมาครบ2ตัวบนเนี่ย นะครับมาครบ2ตัวบนตัวนี้นะครับ มันจะมี5 6 7นะครับมันจะมีเลข3ตัวนี่นะครับ5 6 7นี่นะครับ อันนี้วิ่งบนตัวเดียวมี5นะครับมี5อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ชนแล้วมาเนี่ยมันจะมี6อยู่ตรงนี้นะ ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมี7อยู่ตรงนี้นี่นะนี่นะครับเนาะ เลขนี้นะครับอันนี้ก็กันมาเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วเลขมันมาตรงกันแบบนี้เอายงกองร้อยแล้วเจ้าเพื่อนๆเลยดื้อป่านนี้ว่าจะผักเลยป่านไก่เตะไม้ไม่ไงนะครับเพื่อนๆเนาะ มุนเอเล่นะครับเนาะนะครับผมเฮ้ยไม่อยากผักนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้ก็จะมาครบ2ตัวบนนะครับมาครบ2ตัวบนเนาะนะครับ มาครบ2ตัวบนนะครับเนาะนี่นะครับ เนี่ยครับเนาะ ตัวนี้มาครบ2ตัวบน2สูตรนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้สูตรเดินมา อันที่ว่าเนี่ยครับบ่รู้จักเทียได้นี่ก็ได้นะครับเนาะสิทิมย่ำไรก็บ่ได้ทิมจักเทีย บ่ไปซ้ายมาใส่แต่มาเอามาเอานะครับแต่เฮาก็ทำเป็นบ่สนใจนะครับเนาะ เราทำเป็นไม่สนใจนะครับก็มาคือเก่านะครับเนาะ นะครับพันเฮาสิเอาพันแลนหนี พันเฮาบ่สนใจพันสลอมานะครับมันเป็นแนวนี้ นะครับเนาะมันเป็นแนวนี้ได้ ไอ้ตัวเลขตัวเบอร์นี่ก็ได้แล้วก็ใส่อยู่ใส่บุละอันข้อมูลมันก็ได้ นะครับเนาะ เฮาหาข้อมูลก็บ่ค่อยเห็นเด้ข้อมูล เอกสารของเฮาเนี่ยว่ามันพวกเขาเล่ากานะครับ ครับเนาะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ บ่หนีไปซ้าย นะครับ มาอยู่พอไปนั่นนะครับ เฮาก็บ่สนใจเพราะเป็นไดเพราะว่ามันเลขมันบ่เป็นตามาว่าได้ บ่มัก นะครับไม่ชอบก็ว่าได้นะครับเนาะภาษาไทยเขาว่าไม่ชอบนะครับแต่ว่าภาษาอีสานเขาว่าบ่มักนะครับนี่ครับส่วนนี้ มาทีละ3ตัวพอดีมันไม่ธรรมดาได้ เดี๋ยวว่า2ตัวกับบ่2นี่3ตลอดนี่อ่ะ3ตลอดเอา นี่นะครับเอา3กับ3นะครับนี่3กับ3อันมางวดใดก็มีรถนี่อยู่นี่นี่นะเนี่ยคืองวดล่าสุดเนี่ย8901456เข้ากัน ไปใส่ละนะครับเข้าก็เร่งไปที่เลข5เลข8เลข9คนนี้เอาเร่งไปนะครับเนาะ นะครับนี่งวดนี้คือกันโอ้ย อันนี้เขาวงไว้คือมันส้นตัวนี้ละชนแล้วมานี่ละ พอสิว่านี่เอาลบออกก่อนมันกวนหน้าดังนะครับมาวงไว้เฮ็ดหยังมาซั่นมันสิออกตัวนี้ติพระท่านเพิ่นว่านะครับเนาะ กับบ่ละนะครับเนาะ วงหมายเป็นสละเท่ๆเป็นสละนะเพราะคนได้ถามนะครับเนาะนะครับผมวงไว้เฮ็ดหยังนี่ว่าซั่นว่ามันสิมาหรือบ่มาหรือวงไว้นี่ว่าซั่นว่า แต่จากมันเป็นเลขเด่นเนาะมันชนเด่นนะครับเนาะก็ <laughs> ชนแล้วมาว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะมี6อยู่นี่เฮาเลยหมายไว้เนาะ มี5มี6มี7 3ตัวนี่แล้วก็มี1ด้วยเนี่ย มี5นี่ก็สูตรนี่ละนี่ไม่บ่รู้จักเทียใดนะครับเนาะนะครับผมสูตรนี้ นะครับเนาะ แล้วมันก็มีอีกสูตรหนึ่งที่เรายังไม่เปิดเผยนะครับเรายังไม่เปิดเผยก็คือสูตรนี้ นะครับสูตรนี้เรายังไม่เปิดเผยเพราะว่าเลขมันบ่ เขาสลับเก็บไปไหนเขาก็บ่แต่ว่ามันจะมี6มี7อยู่นะครับ ในหลักนี่นะครับเนาะ เนี่ย บางเปิดเผยตัวนึงนะครับอันตัวนี้นะครับเนาะ อันนี้มาครบ2ตัวบนนะครับ มาครบ2ตัวบนตัวนี้นี่มาครบ2ตัวบนใหม่นี่ว่าท่านเปิดเผยเลยเดี๋ยวสิเปิดเผยให้เบิ่งเนาะ อันสูตรนี้ก็เป็น8ตัวกันนะครับมันจะมา2ตัวบนแบบนี้นะครับ อันนี้เปิดเผยซะนะครับเฮาเฮ็ดไว้เฮาบ่เปิดเผยนะครับ เรายังไม่ให้เพื่อนๆดูนะครับเฮามาเบิ่งไว้เฉพาะส่วนตัวซื่อนะครับเนาะเอาเบิ่งไว้เฉพาะส่วนตัวในงวดที่ผ่านมากับมา16งวดนี้90 2 3 4 6 7 8นี่นะครับเนาะมา2ตัวนี่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ67นี่นะครับนี่นะมันสำคัญมากๆคือตัวนี้คือ67นะครับถ้า67มันอยู่หลัก10หลักหน่วยตัวนี้เป็นเลขมาครบ2ตัวบนเลข5ก็ต้องตัวไปอยู่หลักร้อย นะครับเนาะนี่ครับความหมายของเขาก็คือว่า5 6 7นี่นะครับเนาะหรือว่าจะเป็น576นะครับ567หรือ576หรือจะเป็น567เรียงไปเลยนะครับ straight flush ไปเลยนะครับ567เนาะนะครับผมนี่นะครับ เรียง straight ไปเลยนะครับเนาะในเลขตัวนี้มันมาแบบนี้นะสามขุนพลนี่นะมาแล้วนะครับเนาะนี่มาแล้วก็มาเจอกับก๊กนี้อีกนะครับเนาะ นะครับแล้วสองก๊กนี่มาเจอกันนี่นะครับวุ่นวายเลยนะครับวุ่นวายเลยนะครับ นะครับเนาะทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับเนาะนะครับภาษา วัยรุ่นเป็นนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะก็ช่วยเพียงสำนีเด้อนะครับที่มาในมือนี้ก็คือ วิ่งบนตัวเดียว นะครับเอาวิ่งบนตัวเดียวมาให้เพื่อนๆนะครับเนาะเพื่อนๆเพื่อนว่าอันที่งวดที่แล้วนะมันได้หนึ่งนะได้หนึ่งนะว่าซั่นงวดนี้ได้ตัวใดว่าซั่นว่านี่นะครับเนาะมันได้ตัวใดว่าซั่นงวดนี้มันได้หานะครับเนาะได้หานี่วงไว้เลยนะครับ วงไว้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ อยู่หลักใดวันนี่110หน่วยได้เบิด นะครับ วิ่ง2ตัวนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้6กับ3นะครับวิ่ง2ตัวได้6 3มันส่วน6นะวิ่งเรามาชนแล้วมาได้วิ่ง6ได้6อันนี้วิ่งตัวเดียวได้5นะครับเพราะฉะนั้นเลขของเราก็จะเป็น5 6 7นี่นะครับ แล้วก็มาตรงกับตัวนี้นี่ครับ5 6 7หรือจะเป็น1 5 1 6 1 7มันก็ง่ายดีคือกัน1 5 1 6 1 7นะครับเนาะ นี่ครับ1 5 1 6 1 7เนาะนะครับเอา3ตัวเลย1 5 1 6 1 7อยู่นี่นะครับเนาะนะครับไม่มีตัวใดไปมีทางเดียวที่สิออกได้ก็คือเลข7ตัวนี้จะต้องไปล่าง นี่คือมีทางออกทางเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ติดล็อกหมดแล้วนะครับอันนี้ล็อกไว้แล้วนะครับ5กับ6นี่ต้องมาแน่ๆไม่หลักใดก็หลัก1 2ตัวนี้ต้องมานะครับเนาะ นะครับแล้วทีนี้1ก็ต้องมาตรงใดตรง1 1ต้องมาผสมกับเลข2ตัวนี้แล้วเลข7ตัวนี้ก็จะต้องไปล่างถ้าเลข7ตัวนี้ไม่ไปล่างก็จะผสมอยู่ใน3ตัวนี้เลย3ตัวบนตรงเลย5 6 7นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้จะเพียงสำนีลาเพื่อนไปแล้วเพื่อนๆว่าเจ้าอย่าติ่งรู้หลายว่าซั่นว่า อันย่ำจบคลิปแล้วก็ให้แคปหน้าจอในภาษา นะครับเนาะ นะครับเอาแคปหน้าจอนี่นะครับอันนี้มาครบ2ตัวบนจับออกมาแล้วเด้อ อันนี้เฮาเขียนไปพร้อมแล้วนะครับวิ่งบนตัวเดียวชนแล้วมาล้านเปอร์เซ็นต์ปึ๊ดเอาบานที่นี่เอานิ่งแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนบอกว่าเจ้าจะติ่งรู้อะไรว่าซั่นว่าปากกาเจ้าจะสี่รู้อะไรว่าซั่นว่า อันเอาไว้ซื่อๆเลยว่าซั่นว่าว้ายสั่งว่าเนาะนะครับเอานะครับผมนิ่งแล้วบานที่นี่เจ้าจะบอกไว้หลายว่าซั่นว่าฟังน้ำกับว่าท่านว่าซั่นเฮ็ดเลขก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถือกว่าซั่นว่าจักสิถือบ่ถือเลขว่าซั่นก็ว่ามันบ่ถึงน้ำเลขถือเจ้าเฮ็ดผิดแล้วว่าซั่นว้ายสั่งว่าเนาะนะครับผมเอานะครับเพื่อนๆเพิ่นก็ซอยเบิ่งอยู่นะครับอันใดผิดอันใดถูกเพิ่นก็เบิ่งอยู่ เพิ่นว่ามันผิดเพิ่นก็แจ้งมาเฮาก็แก้ไขให้นะครับเนาะนะครับผมเอาหลายคนเฮาก็ซอยกันนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมอายุนำกันโดนๆนะครับเนาะเอาสำหรับฟ้าครึ้มมาแล้วบาดนี้นะครับเนาะคือฝนที่ตกนี่แหละนะครับเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เพียงจำนี้ล้านเพื่อนไปเลยเด้อนะครับเนาะเอาอยู่ในมีแห้งแจ่มแดงอ่องตองคือเก่าเบิดสุขสุขคนสวัสดีครับ